ทุกท่านให้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน เจริญยั่งยืนนานในร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนามีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ด้วยกันทุกท่านเทอญ ต่อไปจะได้กล่าวคำถวายผ้าป่า มะยังพันเต กัมมันจะ กัมมะพลัญจะ สัทธหิตวา สังสารวัตตะทุกขโต โมจนัตถายะ นิพพานัสสะ สัจฉิกรณัตถายะ อิมานิ ปังสุกุละ จีวรานิ มหาสังฆทานาทีนี้ สะปริวารานิ พุทธปมุขัสสะ ภิกขุสังฆสะ นิยาเทมะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เชื่อกรรมและผลของกรรม ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอน้อมถวายผ้าป่า เป็นมหาสังฆทาน พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่คณะสงฆ์ แด่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข เพื่อพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะสงสาร เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพาน เพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน บูชาคุณพระพุทธศาสนา เทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ข้าพเจ้าขอมอบส่วนบุญนี้ ให้แด่มารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ญาติมิตรทั้งหลาย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และที่ล่วงลับไปแล้วด้วย พร้อมทั้งเหล่าเทพยดา เจ้ากรรมนายเวร และเหล่าสรรพสัตว์ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นทั้งปวง เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว ขอจงเป็นผู้มีความสุข พ้นจากทุกข์ทั้งปวงเถิด ขอมหากุศลในครั้งนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พ้นจากอบายภูมิสี่ พ้นจากความวิบัติสี่ พ้นจากศัตรูห้า พ้นจากมิจฉาทิฏฐิ62 พ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เจริญงอกงามไพบูลย์ ด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ตราบสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เรียนเชิญท่านอาจารย์เบียร์มาด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
ทุกคนโอเคไหม สาธุพร้อมกันนะ
สาธุ สาธุ สาธุ